หนูโผล่มาทางอนิชามาเป็นไกด์แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสัตว์นะคะ อันนั้นคือแมวน้ำนะคะ
ฮัลโหล
นี่คือซัมบานาก็ได้นะคะ นั่นนะคะ
ต่อไปเราจะไปดูอะไรคะ
ไปเราจะไปดู ปลาเล็กนะคะ
ฮิปโปโปเตมัส
ต่อไปเราจะไปดูฮิปโปโปเตมัสนะคะ นั่นค่ะฮิปโปโปนะคะ
ส่งอาจารย์เหรอ
เปล่า
เก็บไว้ดูเหรอ
ลงใน YouTube
นี่เหรอ เฮ้ยพี่ปูเข้ามาก่อน
ไม่ต้องค่ะไม่เอาค่ะดิฉันไม่ออกสื่อ
อุ้มมันดูหน่อยแม่อุ้มมันดูสิ
ฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ
เอ๊ะจริงๆเขาให้มีให้ป้อนด้วยนะ ในรูปอ่ะ
เราอยู่ที่สวนสัตว์ สวนสัตว์นครศรี
ราชสีมา
ราชสีมานะคะ นี่คือฮิปโปนะคะฮิปโปจะเป็นฮิปโปเตมัสแคระนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ฮิปโปนะคะ
ชอบไหมชอบไหมฮิปโปโปชอบไหมฮิปโปโป
นี่นะคะ นั่นก็คือฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ ต่อไป
มาแล้วมาอีกตัวแล้ว
เออมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
นี่ตาแป๋วมากเลย ตาแป๋วเชียว
นี่นะคะคือฮิปโป
ไปเดินเดิน เดินเดินหนูระวัง
เห็นไหมคะ นี่ปลาเงินปลาทองเนี่ยเห็นไหมคะปลาเงินปลาทองมาแล้ว
อ้าวหนูบอกมีเพนกวินไม่เห็นมีเพนกวินเลย
ปลาบึก ปลา
ไปเลยลูกเราจูงมือกับป๊าป๊าไว้ ไม่ยังไม่ได้ไปดูเพนกวินเลย
เรากำลังจะ เดี๋ยวเราจะไปดูเพนกวินกันนะคะ เราจะไปดูเพนกวินกันนะคะ
เพนกวินอยู่ไหน
ไหนว่าเพนกวิน
เพนกวิน
อ้าว แล้วบอกว่าตรงนี้อยู่เพนกวิน
เขาบอกอยู่ว่าฝั่งขวา ฮิปโปอยู่ฝั่งซ้าย
แล้วมันจะเห็นไหมอะไอตัวเล็กชอบเพนกวินมาก
ลงไปนู่นเลย
ไปไปไป
ไอตัวเล็กชอบเพนกวินมาก
ไปข้ามข้ามข้ามไปดูนกเพนกวิน
อันนี้ข้าม
ไปนั่งรอข้างใต้แล้วมั้งแม่
บาย
นั่นไงป้ายเล็กๆ ไม่ใช่นะตรงนี้
แล้วเขาให้เข้าดูป่ะ
เขาบอกดูได้อะแต่ไม่มีแสดงโชว์เฉย
อ๋อ
ก็ใกล้จะถึงเพนกวินแล้วนะคะ ถึงเพนกวินแล้ว
ๆเขาเขียวก็เป็น
เดินดีๆไม่นะเขาเขียวมันวุ่นวายกว่าเยอะว่ะ
เอ้ยเออหมายถึงการโชว์ดิไม่เอาคน
ไปดูเพนกวินกันเลยค่ะ
เอ้ยแต่ไม่ว่ะที่นี่ดีกว่า ที่นี่กว้างขวางกว่านะ
เฮ้ย
ที่นั่นแออัด
เขาคนเยอะมาก
ที่นี่กว้างขวางนะเดินกว่าเยอะเลย
อากาศดีเลย
อืม
ทำไมไม่มีคนมาเลย
อ้าวไม่เห็นมีสักตัว อ๋ออยู่นั่นไงอยู่นั่นไง
เดินเดินไปอีกก็ลูกเดินน่าจะเดินไปอีก
ดูได้ใช่ไหมคะ ดูเพนกวินได้เลยใช่ไหมคะฮะดูตรงนั้นได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ออกมาแล้ว
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
เพนกวิน
ไหนวะ
ดูเพนกวินกันค่ะ
โอ้มองไม่เห็นเลย
พื้นที่ใต้น้ำ
โอ้มองไม่เห็นเลย
เขาออกไปหมดแล้ว
ไม่มีคนเลย
โอ้ไม่เห็นเลย ไม่ต้องลูก
นั่นนะคะคือเพนกวินนะคะ
โอ้มองไม่เห็นเลยค่ะ
ที่เราเห็น
มองไม่เห็นเลยค่ะ
แต่มันไม่ค่อยมองเห็น
อ๋อเขาออกมาทักทายนี่ไง
มาดูอันนี้ตัวนี้สิ
นี่ไงเขาออกมาทักทายแล้วไง
นิชา
นิชามานี่แล้วเขาออกมาเขาออกมาแล้วลูก นี่เขาออกมาโชว์ตัวแล้ว นี่เขาออกมาสวัสดีแล้วหูยถูกเลี้ยง นี่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีเลยนะเนี่ย
ปลาทู
โอ้โหนิชามานี่ลงมา
นี่คือเพนกวิน
เห็นไหมลูก
ถูกเลี้ยงมาอย่างดีมากเลยนะเนี่ยฉลาดมากเลยเนาะ
นิชาเรียกไงเรียกเพนกวินยังไงดี
เพนกวินสวัสดีก่อน
เออแต่รู้เรื่องไหมเนี่ย
พี่กวินมาหาหน่อย
ดูดิตะลึงตะลึง
ชอบไหมคะ
ทำไมคะนี่คือเพนกวินนะคะ
โอ้ออกมากันใหญ่เลย
มาทุกตัวเลย ออกมาว่ายน้ำ
โอ้ออกมากันใหญ่เลย
ข้างในนั้นไม่มีนะ
มี
เอ๊ะข้างในนี่มันเป็นห้องแอร์ปะ
ข้างในเป็นห้องแอร์นะคะ ของเพนกวินน้อย
กลัวไหมกลัวไหมคะ
นี่ก็เพนกวินนะคะหลายตัว
กลัวไหม ไม่กลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหม
วิ่งกระโดดลงไป
พี่ดากลัวเพนกวินไหมคะ
นี่นะคะคือเพนกวิน
พี่ดาไม่กลัวใช่ไหมพี่ดากลัวไหมไม่กลัวเนาะไม่กลัวไม่กลัว
นี่นะคะคือเพนกวิน
อ่ะบ๊ายบายเพนกวิน
เพนกวิน
บ๊ายบายเพนกวินก่อน
มีหลายตัวมากเลยค่ะ แล้วก็
อ่ะพี่ดากลัวไหมคะ
เสียงใหม่
พี่ดากลัวเพนกวินไหม
นะคะ
โอ้มาใกล้เลย สวัสดี สวัสดีอุ้ยนี่เขามารอกินปลานะเนี่ย โอ้มารอกินปลาโอ้น่าสงสารจัง
อันนี้ยังได้ใกล้กว่าที่เขาเขียวอีกนะเนี่ย
โอ้จริง
เขาเขียวเป็นยังไง
เขาเขียวก็ใกล้แหละคือเขาให้อาหารเลย
เขาเขียวมันแออัดน่ะ
ตัวเท่านี้ป่ะ
น่าสงสารจัง
นี่ไพรเวทมากเลย อันนี้พี่เปิดให้ชมฟรีนะเรียกเขามาชม
สุดยอด
กลับเองเฉยเลย
เอาไปแล้วเหรอ
มานี่วิชาเรียกแล้ว
มานี่แล้ว
เรียกให้สำเร็จแล้ว
โอ้ยว่ายน้ำกันใหญ่ว่ายน้ำกันใหญ่
เหมือนเป็ดเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ที่จริงมันคือเพนกวินขึ้นมาเร็ว
งงไหมกลัวไหม
นั่นนะคะคือเพนกวิน
กลัวใช่ไหม
เขาว่ายน้ำขึ้นมา
เขาว่ายน้ำขึ้นมา
ไม่เอาเหรอ
เพนกวินมารออาหารปลาจาก
แต่ก็เขาอ้วนนะ แต่เขาอ้วนนะที่เนี่ยเขาไม่ผอมนะ
น่าสงสารเพนกวิน
เขาไม่ผอมเขาไม่ผอม แต่เขาตัวใหญ่ด้วยนะ
แล้วที่นี่ที่นี่มีให้
เพนกวินไปแล้วนะคะหนึ่งตัว
อืมเพราะว่าโควิดใช่ไหม
เพนกวินมาแล้วนะคะ
โอ้
ฮัลโหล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 
ขึ้นมาแล้ว
วินสวัสดีค่ะเฮ้ยมาแล้วมองหน้านิชาด้วยดูดิ
ฉลาดจังเลย
ผิวสวยมากเลย
มันฉลาดเนาะ
ไปดูแมวน้ำไหมมีแมวน้ำตรงไหนอีก
ไม่มี
หมดรอบแล้วค่ะอ๋อไปดูนี่นี่ตัวปลอม
นี่ก็คือเพนกวินนะคะเพนกวิน
มีทั้งหมดกี่ตัวคะพี่
ไปดูสัตว์ตัวต่อไปเลยนะคะ
อ่ะไปไป คนมาแล้วไปไปไปต่อ
ไปดูสัตว์ตัวต่อไปนะคะ
เออไม่มีแล้วลูกมันเป็นเพนกวินลูก ซึ่งมองไม่เห็นลูก ไปกันเถอะปะ เอารถยังไม่มานั่งไปก่อน เดี๋ยวรอรถมาก่อนแล้วค่อยเดินไป
ต่อไปเราจะขึ้นรถไปหาสัตว์ตัวต่อไปนะคะ
ยัง รถยังไม่มาเดี๋ยวรถมาเราค่อยเดินไป
เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นรถไปหาสัตว์ตัวต่อไปนะคะ
อันนี้ของปลอมค่ะ
เดี๋ยวรถมาเราค่อยเดิน
จริงจับไม่ได้อันนี้ของปลอมจับได้
นั่นนะคะพี่เขากำลังถูขัดให้เพนกวินอยู่
อืม
อันนี้มีไอ้ของปลอม
ขัดบ้านให้เพนกวินนะ
มีโบเห็นอะไรจับแมลงวัน
ไหน
ลงไปแล้วเห็นแมลงวันแล้วเหมือนหมา
อ๋อ เดี๋ยวรอรถมาเราค่อยเดินไปจะได้ไม่ต้องตากแดด
เดี๋ยวรถกำลังจะมานะคะ เดี๋ยวเราจะ
กลัวกลัว
ก็ไปดูสัตว์ตัวต่อไปนะคะ
มี 14 ตัวแต่เหมือนเยอะเลยเมื่อกี้พอแอบมอง
อืม ตัวหนึ่งน่าจะหลายตังค์
เดี๋ยว
โอ้พรุ่งนี้ต้องซื้อมาเนาะ
เดี๋ยวเรารอรถมา เรารอรถมา
เฮ้ย ฮัลโหลมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แต่รถใกล้
มาอีกหนึ่ง
น่าจะรถใกล้มาละ5 นาทีรอบ5 นาที
ตอนนี้ลมเย็นมากเลยนะคะลมเย็นมาก
ไปข้างหน้าสิกล้องอยู่ข้างหน้า
มากเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปกันที่รถกอล์ฟ
ตนาไปไหน
รถกอล์ฟ
นั่งรออยู่
เราจะไปกันที่รถ
ในที่นี่ไม่แออัดดีนะแล้วก็สะอาดด้วย
เพราะคนน้อยเปล่า
อืมดีกว่าเขาเขียวเยอะเลยอ่ะ
ใช่ที่นั่นคนมันเยอะ
เดี๋ยวเราจะรอรถมารับนะคะ
ที่นั่นไม่ไหวเลยเนาะโหคนแม่งมหาศาลมากเลยที่นั่น
มารับ
ไปดูสล็อตตัวสล็อต
เออโหย
เดินดีๆนิชาตรงนี้เป็นรู
มันมหาศาลมากเธอ เออ
ไปวัน